สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ครับ พบกับผมเอกวัฒนาอิมรักษานะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ สำหรับรายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับ เป็นรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชาวกีฬานะครับ รวมถึง แชร์ประสบการณ์และก็แนะแนวการศึกษาให้กับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬาครับ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟ เทนนิส ฟุตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน บาสเกตบอล ว่ายน้ำ ไตรกีฬา track and field นะครับ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับเราผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ของทาง The Agency College Recruit US College Sport Camp Asia ครับ และก็วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เมื่อกี้เราดู วิดีโอนะครับของ น้องนักกอล์ฟนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม The American Cup ครั้งที่ 1 ของเราที่ วอเตอร์มิลที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราก็เลยได้มาสัมภาษณ์กับน้องนะครับ แล้วก็เป็นแมตช์ล่าสุดที่น้องมีความประทับใจในช็อตตรงนั้นนะครับ เราก็เลยเอามาเปิดให้กับท่านผู้ชม และก็ท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ณขณะนี้ได้เห็นถึงความสามารถของน้องคนนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Namo ครับ
ครับแนะนำตัวก่อนนะครับ
Namo ได้ครับผม
ผมชื่อ ใจเด็ดพรหมสาขานาสกลนครนะครับอายุ13ปีครับ ผมเรียนที่โฮมสกูลนะครับ
โอเคครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่ประทับใจมากนะครับ แล้วก็เราก็เจอกันเกือบในทุกแคมป์แล้วก็ทุกทัวร์นาเมนต์ของทาง US College Sport Camp Asia นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Namo นะครับ แล้วก็คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมที่ ให้เกียรติมาร่วมสัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นน้องที่น่ารักมากครับ
ครับ
เสียงดังฟังชัดพูดจาฉะฉานนะครับ ก็วันนี้เราจะคุยกับ
ครับ
Namo หลักๆ ก็ 2-3 เรื่องนะครับอาจจะก็เรื่องแรก
โอเคครับ
ครับผมเป็นเรื่องของการเรียนนะครับเป็นเรื่องของการเล่นกอล์ฟอนาคตเราอยากทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะครับวางแผนยังไงบ้างนะครับเอาละ
ครับ
ไหนๆเราตีกอล์ฟแล้วเราเริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมเริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่9 ขวบครับ
อืมครับ
ตอน ปี2016ครับ
อือฮึแล้วจุดเริ่มต้นของการเล่นกอล์ฟของเรามาจากอะไรฮะ
จุดเริ่มต้นของการเล่นกอล์ฟคือ ก็ วันหนึ่งพ่อผมขับรถนะครับพา ผ่านที่สนามไดกอล์ฟนอตพาร์คอะครับ อยู่ที่ราชพฤกษ์อะครับ
ครับ อือ
ก็ขับผ่านไปผมก็เห็นเด็กเขาเล่นอยู่ในสนามกอล์ฟอะครับผมก็เลยบอกพ่อว่าพ่อครับนี่มันกีฬาอะไรครับ ก็ผมก็ได้ลองมาเล่นดูผมก็ชอบครับรู้สึกว่ากีฬานี้มันท้าทายดีครับ
อืมความท้าทายของกีฬานี้คืออะไรในมุมของเราที่มองเห็น
ในมุมของผมก็คือผมมีความรู้สึกว่าทีแรกผมตีไม่โดนทีที่สองผมก็ตีไม่โดนอยู่ดีครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วมันก็ท้าทายดีครับก็มันก็ยากดีครับลูกกลมๆอะครับก็ตีให้มันก็เห็นคนด้านหลังเขาตีอะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ท้าทายดีครับ
อืมครับแล้วก่อนหน้านี้เรามีเล่นกีฬาอะไรมาก่อนไหมครับลองเล่นกีฬาอะไรมาก่อน
ผมเล่นฟุตบอลครับแต่ผมไม่ชอบครับ
ครับ ทำไมอะครับ
ครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่า มันไม่เป็นส่วนตัวครับทำไมต้องไปแย่งกันด้วยครับ
เดี๋ยวพี่จะบอกนักฟุตบอลวันไหนมาสัมภาษณ์นะบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อลูกฟุตบอลให้คนละลูกจะได้ไม่ต้องแย่งกัน ดีไหม
เออครับมัวอย่างนั้นดีกว่า
<laughs> โอเค เมื่อกี้เราแนะนำตัวว่าเราเรียน homeschool
ครับ
หลายคนไม่รู้จัก homeschool แล้ว homeschool เขาเรียนกันยังไงมีวิชาอะไรบ้างไหนลองเล่าเรื่องของ homeschool ให้พี่ฟังหน่อย
โอเคครับ ก็ homeschool ของผมเรียนเป็น GED นะครับเป็น GET ครับ ก็จะมี วิชาหลักๆก็คือจะเป็น Math ครับคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์อเมริกาครับ Social Study ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับ
อืมทำไมเราถึง เลือกเรียนในระบบ homeschool ฮะ
เพราะว่ามันมีเวลามากกว่าแบบปกติอะครับ
อือฮึ
สำหรับผมคิดนะ ผมจะได้มีเวลาไปซ้อมกอล์ฟด้วยครับ อีกอย่างหนึ่ง
เราเริ่ม homeschool ตั้งแต่แรกเลยไหมครับ
ไม่ตั้งแต่แรกครับ ออกมาได้ประมาณปีหนึ่งครับ
อืมแล้วก่อนหน้านี้เราเรียนที่ไหนครับ
ผมเรียนที่เกวลีครับ ตรงซาฟารีเวิลด์ครับ
ครับ แล้ว เหตุผลที่ออกแล้ว ระหว่างบรรยากาศ homeschool กับ บรรยากาศในโรงเรียนปกติเนี่ยมันต่างกันแน่นอนนะครับถามว่า
ต่างกันครับ
ความต่างมันต่างกัน
ต่างกันหลักๆเลยคือเพื่อนครับ ไม่มีเพื่อนครับ ผมเรียนคนเดียวครับ
ครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือมันไกลครับอยู่ที่เกวลีอะครับ
อือฮึ
มันไกลมากแล้วต้องวิ่งจากบ้านไปประมาณ60กว่ากิโลครับไปเรียนที่นั่นนะ
อือฮึ ครับ
ครับก็เลยไม่ไหวครับก็เลยมาเรียนโฮมสกูลดีกว่าครับผมก็เลยจ้างครูมาสอนที่บ้านครับ
อืม
ครับ
ทางที่บ้านตัดสินใจยากไหมในการที่จะมาเรียน homeschool
ก็ ไม่ ยากอะครับ ก็ตัดสินใจแล้วก็ทำครับ
อืมครับแต่ว่าเราก็ได้คุยเรื่อง homeschool แล้วเวลาเรียน homeschool นี่เป็นยังไงบ้างมีครูมาสอนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็มีครูมาสอนนะครับเขาก็จะขึ้นกระดานเลยอะครับ ก็เขาก็จะหิ้วชีตมาครับมาทำครับ มาเป็น มาเป็นหนังสือบ้างมาเป็นอะไรบ้างครับ
อืมอืมครับแล้ว
ครับ
เวลาเรียน homeschool นี่เขาเรียนกี่วันต่อสัปดาห์ครับ
ผมเรียน3 วันครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสครับ
อืมแล้วเป็นครูก็คือครูมาสอนทั้ง3 วันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ครับ
อ่าโอเคครับแล้วเขาสอบวัดผลกันอะไรยังไงบ้าง
สอบวัดผลก็ทีเดียวเลยครับ GED เลยครับสอบเทียบเลยครับ
สอบเทียบเลยใช่ไหมครับอื
ครับ
ม อ่าโอเคครับก็เป็นคือตอนนี้เรื่องของระบบ
ก็เป็นทางเลือกใหม่อีกทีหนึ่งครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเห็นหลายคนเขาก็ให้ลูกเรียนอยู่ homeschool แล้วก็
ครับ
มีเวลาในการดูแลลูกรวมถึงมีเวลาในการจัดการเรื่องระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาหรือว่าเรื่อง อื่นๆที่เขารู้สึกว่าเขาสนใจตรงนั้นแล้วก็อยากจะทุ่มเวลาให้กับตรงนั้นนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเด็กในยุคปัจจุบันแหละก็ว่าได้
ครับ ครับ
นะครับก็นโมก็เป็นในส่วนตรงนั้นนโมแล้วเรื่องของกอล์ฟเราซ้อมยังไงบ้าง
ใช่ครับ ผมซ้อมทุกวันนะครับ ถ้าวันที่เรียนคือผมจะเรียนก่อนเลยตอน9 โมงถึงเที่ยงครับ แล้วก็ผมก็จะมาซ้อมตอนบ่ายโมงต่อครับยันถึงประมาณ4 โมงเย็นครับ ประมาณนี้ครับ
อือฮึ
แล้วหลังจาก
แล้วเราซ้อมที่
ครับอะไรนะครับ
ก่อน นโมก่อนเลยครับ
ครับทานวันพฤหัสวันเสาร์ผมก็จะไปออกกำลังกายครับ ครับฟังไม่ผิดนะครับไป
อืมออกกำลัง ไปออกกำลังกายหมายถึง
ครับไปฟิตเนสนะครับ
แล้ว อ๋อไปฟิตเนส
ครับ
โอเคก็คือแบ่ง part เป็นเรื่องของฟิตเนสกับเรื่องของการซ้อมกอล์ฟ
ใช่ครับ ครับ
อืมแล้วเราซ้อมกอล์ฟเราซ้อมกับโปรที่ไหนครับผม
ผมซ้อมกับชื่อโปรตูนครับ
โปรตูนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่พาสามครับ สนามไดกอล์ฟพาสามครับ
อือฮึ อ๋อแถวไหนเอ่ยแถวไหนเอ่ย
แล้วก็เกียรติธดา ครับคงสิทธาครับ
อ่าคงสิทธาโอเคครับ เรา
ครับ
ซ้อมกอล์ฟทุกวันแล้วก็มีฟิตเนสด้วยแล้วฟิตเนสเราไป
ใช่ครับ
แล้วฟิตเนสเราไปทำที่ไหนฮะฟิตเนส
ผมไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรครับ ก็เริ่มออกตั้งแต่4
อืม
โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งเลยครับ
โอเคทำฟิตเนสแล้วเราทำกับทางโค้ช ฟิตเนสใช่ไหมครับหรือว่ามีในส่วนของ นักกีฬาหรือว่านักเรียนที่อยู่ที่นั่น
ใช่ครับเขาก็มีหลายกีฬาครับมีแบดมินตันมีว่ายน้ำมีกอล์ฟ มีเทนนิส
ค่ะ
ครับเขาก็เป็นออกมาเป็นกลุ่มๆเดียวกันครับ
อืม
ครับ
แล้วตัวเราคิดว่าฟิตเนสกับกอล์ฟเนี่ย มีความสำคัญมากไหมฟิตเนสเรื่องของกีฬากอล์ฟอะครับ
อืมมีครับก็ต้องฟิตเนสนะครับถ้า นะครับ
อือฮึ ครับหลักๆก็คือไปฟิตเนสเอากำลังเอากล้ามเนื้อ
ใช่ครับเอากล้ามเนื้อด้วยครับความแข็งแรงครับ
ความแข็งแรง อือฮึ แล้วอย่างเราเล่นกอล์ฟเนี่ยเขามี เกี่ยวกับพวกฟิตเนสเกี่ยวกับกอล์ฟโดยตรงไหมที่นั่นนะครับ หรือว่าเราก็ทำเป็นภาพรวม
มีครับ มีโดยตรงเลยครับ
อืมครับใน
ส่วนกอล์ฟเขาจะเน้นความยืดหยุ่นมากกว่าครับ
อย่างเราไปใน
จะเน้นความ
อือฮึโทษครับอย่างเราไปในทุกวัน
จะเน้นความยืด
ครับ
ครับ พี่เอกก่อนเลยครับ
โอเคขอโทษครับในรูปแบบที่เราไปในเรื่องของฟิตเนสของกอล์ฟเนี่ย
ครับ
โดยปกติเขาทำอะไรบ้าง
ครับ เขาก็จะเน้น stretching มากกว่าครับยืดเหยียดครับแล้วก็จะเน้นพวกแบบ power ครับกระโดดอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมครับ
ครับ
โอเค เราเรียนตรงนี้เราไปทำกี่วันนะฮะ3 วันต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับ
ครับวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์ครับ
อืม อังคารพฤหัสเสาร์แล้วตัวของกอล์ฟเนี่ยเราซ้อมทุกวันเลย
ใช่ครับซ้อมทุกวันเลยครับ
มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างไหม
ไม่ดีกว่าครับผมว่าเที่ยวตอนโตดีกว่าครับ ไว้ใช้ชีวิตยามแก่ดีกว่าหมูว่ารักษาสุขภาพตอนนี้ดีกว่า
เราไป เราพี่รู้สึกพี่แก่ไปเลย
<laughs>
อ่ะแล้วเราไปเดินสยองสยามกับเพื่อนๆบ้างไหม
ไม่ไปครับ
ทำไมอะครับ
ผมว่าได้ไปแข่งผมว่าได้ไปเที่ยวแล้วนะครับก็ได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วนะ
อืม ครับ
ครับ
ดีมากเลยพี่
ความคิดโมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นครับ
เหมือนคนอื่นหลายๆคนนะครับ
ครับ
เพราะเพราะพี่
ก็ไม่อยากเป็นเหมือนคนอื่นเหมือนกันนะครับ
เพราะพี่ก็ถามนักกอล์ฟหลายคนนะนักกีฬา สุขของเขา
ตอบก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดใช่ไหมฮะ
เขาคล้ายๆกันคล้ายๆกันความสุขของเขา
ก็มันมีแต่แบบเนี้ยครับ
แสดงว่าคงไปเดินชนกันแบบเฮ้ย นี่คงเป็นที่เที่ยวของนายที่สนามกอล์ฟนี่คงเป็นที่เที่ยวของฉันที่สนามกอล์ฟ
อ่า ใช่ครับ
เด็กๆบางคนอาจจะบอกว่าฉันไป มองสาวๆที่
ไปดูหนังดีกว่าไปนู่นดีกว่าไปอะไรดีกว่าครับ
อ่า ใช่ไปมองสาวๆไปดูหนังที่สยามดีกว่า
อืม
ว่าแต่ว่า อันนี้ถามแบบ
ครับ
จะเป็นพี่กับน้องนะมีแฟนยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะโอ้
ครับเพราะไม่รู้จะมีไปทำไมครับ
โหนโมสุดยอดอ่ะนโม กอล์ฟ
ครับ
นะเราซ้อม7 วันฟิตเนส3 วัน
ครับ
ที่ไปเที่ยวของเราคือสนามกอล์ฟล่าสุดเราไปที่ Royal Hill ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นทัวร์นาเมนต์ของอะไรฮะ
ที่ ของออปโตมิสครับ
ออโตมิดเป็นยังไงบ้างเล่า
ครับแมตช์ลากเองเลยครับ
ให้ฟัง
โอ้มันเป็น แมตช์ที่พิเศษกว่าอันอื่นครับเพราะว่ามันลากเองครับมันทรมานกว่าแมตช์อื่นนะครับ
ครับ อือฮึ
ไม่มีแคดดี้ช่วยครับ
ครับ
ก็ใช้ความพยายามของตัวเองครับ
ครับ
แต่วันแรกก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพราะ ดูลายไม่ออกครับ
อือฮึ
ดูลายบนกรีนไม่ออกครับ
แล้ว
วันที่สองก็ดีขึ้นครับก็ดูออกมั่งครับ
เรา อืมโอเคครับแล้วช่วยเล่าบรรยากาศ หลุมที่เราตี ที่ในอยู่วิดีโอให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างหลุมนะ
ครับอัลบาทรอส
โอเคครับ
ก็ตอนแรกตีไปก็โอเคครับก็พยายามจะแต่หลุมนั้นมันตีถึงอยู่แล้วครับก็ในใจคิดว่าไม่เบอร์ดี้ก็พาร์ครับ แต่มันยังไงก็ไม่รู้ครับก็ตอนแรกมันก็ตรงธงมาอยู่ดีๆนะแล้วก็ลงไปเลยครับ
อือฮึ อย่าง
ครับ
เซอร์ไพรส์
ก็ครับก็ดีใจนิดหน่อยครับตะโกนลั่นไปถึงหลุมหนึ่งเลยครับ
<laughs> ดีใจด้วยครับดีใจด้วยเป็นช็อตที่
ครับขอบคุณครับ
ครับผมเป็นช็อตที่น่าประทับใจนะครับก็มีหลายๆกีฬาเหมือนสมัยพี่เล่นกีฬาพี่ก็บางครั้ง
ครับ
มันเป็นช็อตที่เราจำนะ บางครั้งมันผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็ตามเนี่ย เรายังจำช็อต
ใช่ครับ มันก็ยังจำได้อยู่ครับ
ที่สำคัญ ใช่มันเป็นช็อตที่สำคัญในชีวิตพอเราคิดถึงทีไรก็ยังยิ้มนะก็ยังรู้สึกว่าเออมันมีช่วงเวลาที่ดีของมัน อยากให้โชว์ถ้วยช่วงเวลาที่ดีของ Namo หน่อยครับ
ช่วงเวลาที่ดี
ล่าสุด นี่ Namo ที่ได้ถ้วยมาโชว์หน่อยแล้ว
ล่าสุดเลยครับ ล่าสุดเลยนะครับอันนี้ครับที่เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ครับอันเนี้ยครับ
ขอบคุณครับ ปรบมือฮะสุดยอดสุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสุดยอดจริงๆ Namo นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็เป็น ครับเป็นความตั้งใจนะครับของ Namo แล้วก็ได้ถ้วยนี้มาด้วยนะครับก็ยินดีกับ Namo นะครับแล้วก็ยินดีกับถ้วยที่ได้รับนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้อีกส่วนหนึ่งนะครับรายการที่ผ่านมาแล้วอยากให้เล่าถึงรายการของ The American Cup หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นแมตช์ที่ดีมากเลยครับทีมเอเจนซี่ก็ต้อนรับเด็กๆเป็นอย่างดีครับ
ครับ
ผมก็ประทับใจมากๆเลยครับสนามดีด้วยอะไรอะไรดีด้วยครับอาหารอร่อยดีด้วยครับ
<laughs> เห็นเราทานไปหลายชามนะ
ครับ แล้วก็พี่เอกน่ารักด้วยครับ
ข <laughs> อบคุณครับขอบคุณครับ
ครับต้อนรับอะไรเป็นอย่างดีด้วยครับ
ได้ครับขอบคุณคุณพ่อด้วยนะฮะขอบคุณขนมด้วยนะฮะนโมเป็นเด็กน่ารักมากนะครับผม
ครับขอบคุณครับอร่อยไหมครับพี่เอกครับ
อร่อยครับอร่อยครับผมอร่อยมากครับผมก็แบ่งเพื่อนๆทานกันนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ นโม นโมเข้าแคมป์กับเรามาหลายครั้งมากนโมเคยเข้าแคมป์กับเรา
ครับ
ครั้งแรกมาเลยเมื่อไหร่
ครั้งแรกเลย เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะ เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูครับ เนี่ยฮะ ปี 19ครับ
เฮ้ย
อันนี้เลยครับ
ปี19ไม่เห็นต้องโชว์หน่อยต้องโชว์หน่อยครับ
สักครู่นะครับ
มันเอาออกมาได้ไหม
ได้ครับเนี่ยครับ
โอ้
ถอดออกมาได้เลย
โอ้
เนี่ยครับ
สุดยอดแฟนคลับ
ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ตั้งแต่ปี19เลยอะครับ
อ่าฮะ ครับโอ้ตอนนั้นไปที่ไหนเอ่ย
ตอนนั้นไปที่ธานาซิตี้ครับแล้วเนี่ยครับแล้วก็ได้เหรียญมาด้วยเนี่ยฮะ
อ่าฮะโอ้เก็บ
อ๋อ
นี่เป็นแฟนคลับ
อันนี้เหรียญอันนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็เหรียญอันนี้นะครับ
อ่าโอเคฮะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่ธนาซิตี้
ตอนนั้นเหรอครับ ก็
จำได้ไหม
ดีครับ แต่ตอนนั้นได้เจอฝรั่งไปหมดเลยครับ ก็ดีครับ
อืม ครับ ก็โดยปกติถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิดนะครับเราก็พาโค้ชมาจากที่อเมริกาเนี่ยมาร่วมแคมป์ของเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปี2 ปีที่ผ่านมาก็เจอโควิดนะครับก็เลยทำให้
ครับ ครับ
โค้ชไม่ได้บินมาด้วยนะครับก็มีโค้ชหลายคนรู้จักนโมนะประทับใจในตัวนโมนะ
ครับ
นั่นแหละครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ไหนๆก็ถามแล้ว เราเล่นกอล์ฟนโมก่อนนโมมีอะไรเมื่อกี้
ใช่ครับ เปล่าครับ ไม่ได้มีอะไรครับ
โอเค ไหนๆเราเล่นกอล์ฟแล้ว พี่ถามหลายคนคำตอบก็ 99% เหมือนกันหมดเกือบจะ 100% อนาคตข้างหน้าอยากเป็นอะไรครับ
<laughs> น่าจะเหมือนเขาอะครับ มือหนึ่งของโลกครับ
<laughs> มือหนึ่งของโลกเฮ้ย
ครับ
บางคนบอกว่า อยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพเราอยากเป็นมือหนึ่งของโลกไม่เหมือนแล้ว
ครับ เอาแค่ชนะไทเกอร์วูดก็พอครับ เป้าหมายครับ
โอ้ โอเคฮะนะ
ตอนช่วง top form นะครับ ตอนช่วง top form นะครับ
ตอนช่วง top form ด้วยนะฮะ
ครับ
พูดถึงช่วง top form เรามีช่วงบรรยากาศคือนักกีฬานะนักกีฬานักดนตรีหลายคนมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิต นะครับคือวันไหนที่เล่นแย่มากนะ วันไหนที่เล่นไม่ดีวันนี้เล่นไม่ดีวันนี้เล่นแย่ รู้สึกอยากเลิกเล่นไหม
ไม่นะครับ ก็แค่กลับมาซ้อมใหม่ครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นใหม่ครับ
อือฮึ อืม
ครับ
อืมโอเค
ก็พยายามกลับมาซ้อมใหม่ครับสงสัยมันอาจจะยังไม่เข้ามือมันอาจจะยังอะไรครับ
ดีมากเลยดีมากเลยครับอยากให้มีความรู้สึกแบบนี้นะครับ นอกจากเป้าหมายที่เราตั้งไว้ว่าเราอยากเป็นนักกีฬาอาชีพระดับโลกอ่ะเป็นมือหนึ่งและพี่จะรอดูนะฮะนโมนะอีกส่วนหนึ่งถ้าวันหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นนักกอล์ฟไม่ได้เล่นนักกอล์ฟแล้ว ไม่ได้เล่นกอล์ฟแล้วอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็นกุ๊กครับ
โอเค ทำไมมีคนบอกว่าอยากเป็นเชฟ ก็คุยกับพี่เหมือนกันนะฮะอ่ะทำไมถึงอยากเป็นเชฟ
ผมชอบรับประทานอาหารครับรู้สึกชิมแล้วมีความสุขครับแล้วก็ตัวเองก็ชอบทำอาหารด้วยนะครับ
อ่าฮะ อาหารที่เราชอบทำ
ก็ตอนแรกก็ ดูแม่ทำก่อนนะก็ อยากรู้ว่าทำยังไงสักพักเราทำเองครับ
ครับ
ไม่ได้ดั่งใจเราครับเราอยากได้อย่างงู้นอยากได้อย่างนี้ครับเราก็เลยทำเองซะเลยครับ
แล้วเป็นไง
ไม่อร่อยครับแม่ทำอร่อยกว่าครับ
มันมีรายละเอียดมันมีรายละเอียดมันมีรายละเอียด
ใช่ครับสุดท้ายก็มาต้องไปเปิดสูตรดูครับ
นะ เป็นสูตรดูนะฮะ
ใช่ครับก็โอเคครับก็
เรา ชอบ
พอกินได้ครับ
ชอบทำอาหารแนวไหน
ผัดครับ
ผัด
ผัดครับ
อ่าโอเคล่าสุดทำอะไรล่าสุด
ว่าล่าสุดทำข้าวผัดครับ
ข้าวผัด
รีบครับ
รีบใช่ไหมครับผมอืม
ครับ วันไม่รีบจะทำไข่เจียวครับ
แล้วปกติ ครับโอ้โหเป็นอาหารที่ <laughs> ที่ยากมากไข่เจียว
<laughs>
เป็นกำลังใจให้พี่ก็ชอบทำอาหารนะครับก็แต่ว่าก็
ครับ
ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะบางครั้งมันรายละเอียดคืออุตส่าห์แบบดู
ครับ
YouTube แต่ว่าทุกวันนี้ YouTube นะครับหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆก็ช่วยได้เยอะนะเรื่องอาหารนะครับ
ครับ
แล้วปกติเราพูดถึงอาหารเนี่ยเรามีการคุมอาหารหรือว่ามีการเลือกรับประทานอาหารยังไงบ้างครับ
ก็ทานให้มีประโยชน์ครับกินคลีนครับ
กินคลีนใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เราเพิ่ง13นะเพิ่ง13ย่าง 14ใช่ไหมครับผมครับก็
ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องดูแลเรื่องของโภชนาการอาหาร
ครับหน้าที่ของคุณแม่ครับอันนั้นนะครับ
ด้วยแล้วก็ออกกำลัง <laughs> ปกติทานข้าวเช้า
ไม่ใช่หน้าที่ของผมครับ
ข้าวเช้าตรงเวลาไหมปกติ
ก็ส่งครับก็ประมาณ7 โมงประมาณเนี้ยครับ6-7 โมงมาเนี้ยครับ
อ๋อเออ ปกติเราเรียน GED เนี่ยเราเรียนเป็นโฮมสคูลเนี่ย เรา เรื่องของเวลาเรื่องของระเบียบวินัยเรา ต้อง
ก็ต้
มีพอสมควรนะ
องมีมากกว่าคนอื่นนะเพราะถ้าไม่มีมากมันจะทะเลถลายเลยครับเพราะมันจะมีเวลามากกว่าคนอื่นก็ต้องมีวินัยมากกว่าคนอื่นครับ
อืม ครับอืมเราแสดงว่าเราก็เซตทุกอย่างไว้หนึ่งสองสามสี่แบบนี้ไหมฮะ
ครับก็เป็นตารางเดินเป็นนาฬิกาชีวิตเลยครับ
อืมครับผม นอกจากเรื่องของ กิจกรรมที่เราทำนะครับกอล์ฟ อาหารเราก็อยู่ในสนามกอล์ฟนะครับแล้วตอนนี้เรามี plan ที่จะไปแข่งที่ไหนบ้างฮะ
ตอนนี้มันปิดฤดูกาลอยู่ครับตอนนี้เป็นช่วงซ้อมครับ
อืม
ก็จะเปิดฤดูกาลมาก็จะแข่งแมตช์แรกที่บลูซัฟไฟร์ครับ
ต้อง อ่าโอเคครับแล้วเรา ตอนนี้เราทางเราบริษัทเอเจนซี่นะแล้วก็ US College Sport Camp เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีไปจัดที่
ครับ
เชียงใหม่นะครับช่วงวันที่10 11
อ๋อโอเคครับ
นะครับถ้า 11 เมษายนนะถ้านโมสนใจก็ไปเจอกันที่นั่นนะครับที่เชียงใหม่
ครับ ได้ครับ พี่เอกขับรถไปเลยเหรอครับ
นะครับ อ๋อเราบินไปครับเราบินไปขับรถคงไม่ไหว
อ๋อ ขับรถให้ตะคริวขึ้นก่อนนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับก็ถ้านโมอยากจะไปร่วมสนุกด้วยกันนะครับก็สามารถไปเจอกันได้ที่เชียงใหม่นะครับเรารับเพียง36คน
ได้ครับ
นะครับผมนะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งนโมเป็นเด็กที่มีทัศนคติค่อนข้างดีมาก
ครับขอบคุณครับ
นะครับ ในหลายๆมุมมองครับในหลายๆมุมมองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคุณพ่อทางครอบครัวนะครับที่เลี้ยงดูมาอย่างดีแล้วก็เป็นคนที่พูดจาฉะฉานมากนะครับครับตลอดนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ที่อยากถามว่า ครับผม
ครับ
คติประจำใจของนโมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คติประจำใจของโมคือ ยิ่งซ้อมนะครับจะยิ่งโชคดีครับ
อืม
ครับไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ
ยิ่ง อ้าวอธิบายพี่ฟังหน่อยยิ่งซ้อมยิ่งโชคดีเป็นยังไงน้องอ่ะ
ก็ซ้อมมาเยอะๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเอาบาทอสลงไปเลยครับ
อ่า
ครับแต่คำนี้ที่โมเอามาอาโนพาเมอร์เป็นคนพูดครับ ครับโมเห็นว่ามันโอเคโมชอบครับก็เลยเอาคำนี้มาครับ
อืมอืมอืม อืมครับอ๋อดีมากเลยบางครั้ง สิ่งที่คนอื่นมองว่าฟลุกมันอาจจะเกิดจากการซ้อมอย่างหนักของเราก็ได้นะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากนโมนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราคงจะมีการพูดคุยกับนโมอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางนโมนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะจากกันอยากให้ฝากนิดหนึ่งว่า
ได้ครับ
อยากให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังเล่นกอล์ฟแล้วก็เรียนไปด้วยว่า เขาควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้างถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตในมุมมองของนโมนะครับอยากให้กำลังใจเพื่อนๆครับผม
ในมุมมองของผมครับ ก็ สู้ๆครับนโมเป็นกำลังใจให้ครับ ครับ
สั้นๆเลยนะ
ครับมีเท่านี้ครับสู้ๆครับ
<laughs> สู้ๆนะฮะแล้วก็
ครับสู้ๆครับ
ครับผมนโมเป็นกำลังใจให้นะครับรวมถึงทางบริษัท
ครับ
The Agency College Recruit Webinar US College Sport Camp Asia นะครับก็ ให้น้องๆสู้ๆแล้วก็ร่วมสนับสนุนน้องๆนะครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนและกีฬานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางน้องนโมนะครับชอบชื่อมากเลยใจเด็ด
ครับ ครับขอบคุณครับ
ใจเด็ดใจเด็ดใจเด็ดนี่มาจากไหนเอ่ย
พ่อตั้งครับ อันนี้ต้องถามพ่อครับแต่ก่อนโมไม่ได้ชื่อนี้ครับ
อ่า อ่าฮะโอเคฮะ ได้ครับขอบคุณน้อง
ครับ
Namo ใจเด็ดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทางบริษัทนะครับ สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับที่อยู่กับเรามาตลอด 9 ปีนะครับแล้วก็
ครับ
โกแก่นะครับผลิตภัณฑ์โครงการหลวงดอยคำ FBT Sport Max นะครับที่สนับสนุนน้องๆนักกีฬานะครับนักเรียนนะครับเพื่อให้ได้รับทุนไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬาครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬาครับไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟเทนนิสฟุตบอลวอลเลย์บอลแบดมินตันนะครับบาสเกตบอลและกีฬาอื่นที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะมาฝากโปรไฟล์ผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะครับ www.theagencycollegerecruit.com ครับ เอาละครับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงของเดือนเมษายนนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของกิจกรรมว่ายน้ำที่เราจะมีนะครับ
ครับ
รวมถึงกิจกรรมฟุตบอลนะครับ Namo ติดตามได้รวมถึงกิจกรรมกอล์ฟที่จะเกิดขึ้นในเชียงใหม่นะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับน้องๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน
ครับ ครับ
เพจ Facebook หรือเว็บไซต์ของเรานะครับเพื่อจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับไม่ให้พลาดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอกวัฒนาเอกรักษานะครับแล้วก็น้อง
ครับ
Namo ใจเด็ดนะครับแล้วก็
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมที่กำลังฟังอยู่นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
US College Sports Camp Asia is a program which offers opportunities to children Asia and youths with sports talent to showcase their potential to seize educational opportunity in the United States, where their sports abilities will be enhanced, as well as opening up their educational horizon. For additional details, please contact us at Line ID at US College Camp Asia, www.uscollegeshowcaseasia.com, email info@uscollegeshowcaseasia.com, or call us on 063 702 1222 or 094 920 4794. And please follow our activities at Facebook, US College Sports Camp Asia, YouTube, US College Sports Camp Thailand. Come and join the youth dream with us. US College Sports Camp Asia. Increase educational opportunities, creating athletes to international level.